สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พาทุกท่านมาที่แปลงนา นะครับ ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ เมืองสุพรรณนี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ วันนี้เรามาชวนชาวนาสุพรรณแกล้งข้าวนะครับ เดิมทีแปลงนานี้มีปัญหานาหล่มนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เรื่องของวัชพืช ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวปนในแปลงนา ก็เลยมีการใช้เทคนิคในเรื่องของเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเข้ามาใช้นะครับ ก็สังเกตดูนะฮะ พี่เจ้าของนานะครับกำลังเดินเก็บ ข้าวปนนะครับ แล้วก็หญ้าที่ขึ้นระหว่างแถว แปลงนี้ใช้วิธีการปักดำ นะครับ ลองมาดูที่พื้นนาชัดๆนะครับ